สวัสดีครับ สวัสดีกับคอบอลทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลก็จะมาแนะแนวทางบอลพรีเมียร์ลีกคันในนี้ทั้งหมด 2 คู่สำหรับค่ำนี้ก็เป็นแบบว่าบิ๊กแมตช์ทั้งคู่เลยนะครับแต่ก็อย่าลืมว่าใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับก็เปิดหัวไปที่คู่ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางแอสตันวิลล่ากันเลยดีกว่านะครับลิเวอร์พูลนะผมก็ต้องบอกว่าโดยรวมเนี่ยนัดที่ผ่านมานัดที่เจอนิวคาสเซิลก็ถือว่าฟื้นความตายไปเลยแต่ต้องบอกเลยว่านัดนั้นนะผมนิวคาสเซิลทำได้ดีกว่าแต่แค่ว่าจบไม่ได้ปิดไม่ปิดเกมเองเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลก็กลับมาชนะนะผมโดยการที่ดาร์วินนูนเยสนะซัด2ประตูไปแต่ก็ยังมีตัวติดโทษแบนนะผมอย่างเวอร์จิลฟันไดนะครับผมที่ติดโทษแบนไปก่อนหน้านั้นยังมีแบบเจอกับทางบอร์นมัธนะผมก็ชนะบอร์นมัธได้ 3-1 ก็จริงแต่ตอนนั้นคือแม็กอลิสเตอร์โดนใบแดงใช่ไหมแต่ว่าเขาอุทธรณ์ผ่านไปแล้วและก็นัดแรกที่ผ่านมาในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเขาก็เสมอกับทางเชลซีมานะครับจับกันกับทางแอสตันวิลล่านะผมถามว่าในบอลยูโรปและบอลในลีกเนี่ยดีไหมก็แทบว่าไม่ได้แย่เลยนะผมมีการแพ้นิวคาสเซิลแค่นัดแรกนัดเดียวที่แพ้ไปถึง5-1แต่หลังจากนั้นมาชนะเอเวอร์ตัน 4-0 นะครับผมชนะฮิเบอร์เนียนในบอลยูโรปมา 5-0 นะครับผมชนะเบอร์ลี่ 3-1 และชนะทางฮิเบอร์เนียนอีก 3-0 เท่ากับว่ามาตรฐานของทางวิลล่าของการทำทีมของ อูไนเอเมรี่เนี่ยดีมากๆนะผมแต่ถ้าให้มองในเรื่องความพร้อมเนี่ยลิเวอร์พูลนะผมจะมีปัญหาเรื่องแนวรับอย่างแน่นอนนะผมเพราะไม่มีโคนาเต้ตอนนี้นะครับผมแล้วเวอร์จิลฟันไดติดโทษแบนอีกก็จะเป็นเตียโก้คันทาร่าที่ยังไม่พร้อม แต่ถ้ามามองเรื่องความพร้อมของทางแอสตันวิลล่านะผมจะไม่มีทางมาร์ติเนสนะผมแต่กองหลังไทแลนด์มิงนะผมโรเดโน่นะเดนกองเกอร์บูเอนเดียนะที่ไม่พร้อมนะผมจาคอบแรมซี่เนี่ยไม่พร้อมเลยที่เหลือพร้อมหมดแต่ถ้าให้มองโดยรวมครับก็ต้องพูดตามตรงว่าการที่ลิเวอร์พูลขาดแนวรับไปเนี่ยทั้งที่ว่าช่วงนี้นะผมลิเวอร์พูลแนวรับก็มีปัญหาอยู่แล้วและมาตรฐานเกมณปัจจุบันนี้นะผมแท็กติกของทางอูไนเอเมรี่เนี่ยมีความน่ากลัวอย่างมากนะครับผมแต่กลับกันกับทางลิเวอร์พูลนะผมนัดต่อไปที่เจอกับวูฟก็ถือว่าเป็นงานง่ายสำหรับเขานะผมกลับกันกับแอสตันวิลล่าก็เจอพาเลซเท่ากับว่าวันนี้นะผมใส่สุดใส่เต็มกันทั้งคู่แน่นอนแต่ถ้ามองมาตรฐานโดยรวมณปัจจุบันนี้ในแอนฟิลด์ก็แอนฟิลด์เถอะนะครับผมแอสตันวิลล่าดูมีความน่ากลัวอย่างมากนะผมวันนี้ผมมองว่าวิลล่าจะไม่แพ้ในค่ำคืนนี้เต็มที่จบเสมอครับนัดนี้ให้มองไปที่ทางแอสตันวิลล่าได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่2นะผมที่ผมจัดให้นะเป็นอาร์เซนอลเปิดเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมทึ่งมากกับในเรื่องแฮนดิแคปที่เปิดมานะผมก็ต้องจบให้ได้1ประตูนั้นเสมอไม่เพียงพอนะสำหรับคู่นี้แต่ว่าถ้าให้มองในเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันมาในฤดูกาลที่แล้วนะครับผมก็เป็นทางอาร์เซนอลกับแมนยูนะผมใครเป็นเจ้าบ้านมักจะชนะไปแต่ถ้าให้มองเรื่องสถิติของอาร์เซนอลนะครับผมที่ผ่านมา3นัดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ชนะไปได้2นะผมเสมอไป1ก็คือชนะทางนอตติงแฮมฟอเรสต์นะผมชนะคริสตัลพาเลซและก็เสมอกับทางฟูลแลมนะครับแต่ถ้าให้มองรวมคือชนะไม่ขาดเลยกับการกับแมนยูนะผมที่3นัดหลังสุดเนี่ยชนะทางวูฟแฮมตันนะผมแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์และก็ชนะทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ถ้าให้พูดโดยรวมแล้วแมนยูก็จะเก่งในบ้านนะผมแต่เกมในเยือนยังมีปัญหาอยู่อย่างแน่นอนนะผมและถ้าให้มองเรื่องความพร้อมก็ยังขาดในเรื่องแนวรับเหมือนเดิมนะผมทั้งลุคชอมาเลเซียวาลานนะผมกองกลางก็เมสันเมาส์นะครับผมที่ไม่พร้อมแนวรุกเนี่ยก็เป็นทางอามัดเตาเล่นะครับที่ไม่พร้อมส่วนทางอาร์เซนอลเนี่ยโอ้ขาดเยอะมากนะผมทางเยเลียนทิมเบอร์ไม่พร้อมนะผมเอลนีนี่นะหรือจะเป็นทางโทมัสพาทีแนวรุกก็เป็นทางเอ็นเคเทียไม่พร้อมแต่ที่เหลือพร้อมหมดถ้าให้มองโดยรวมคือความพร้อมอ่ะ ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ทดแทนกันได้ แต่จะมีปัญหาหลักๆ คือในเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีในเรื่องเกมรับดูมีปัญหาครับ แล้วก็ถ้ามองในเรื่อง head to head ที่เจอกันมาแล้วนะผมส่วนมากมักจะเป็นเกมเจ้าบ้านด้วยนะผมก็นัดนี้ก็ยังไงก็ต้องอวยไปที่ทางเจ้าบ้านที่แฮนดิแคปที่มันเปิดมาบ่งบอกว่าวันนี้อาร์เซนอลจะชนะได้อย่างแน่นอนนะผมนัดนี้ผมเลยบอกว่าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลยังไงในเอมิเรตก็ไม่แพ้ครับนัดนี้ให้มองไปที่อาร์เซนอลได้เลย 1 ประตูชนะได้แน่ๆนะครับวันนี้ก็คัดไปเน้นทั้งหมด 2 คู่นะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ